เออแต่เอาเหอะมา bye bye จับคันนี้ยอไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพีท
ครับ
สวัสดีครับ คลองเข้น้อยฟาร์ม ชาแนล นะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว วันนี้ก็เข้าเรื่องเลยนะครับ ต่อไปนี้จะทำคลิปให้สั้นนะ <laughs> น้องพีทเขาบอกว่าคลิปยาวเกินนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆหลายคนบอกว่าอย่าลีลาอย่าลีลาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง <laughs> ก็อย่างนี้นะ เราก็เลยกล่าวว่าอ่ะเข้าเนื้อเรื่องเลยดีกว่า เพราะเราดูแล้วเราเองยังเบื่อตัวเองเลยนะบางทีอะนะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้เนาะน้องพีทน้องพีทจะพาเพื่อนๆมาทำอะไร
เก็บถั่วแระญี่ปุ่นครับ
เก็บถั่วแระญี่ปุ่นนะเพื่อนๆต่อหน้านี้แหละเนี่ยที่เห็นเหลืองๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมไม่ไม่ใช่ถาดนะเหลืองๆ <laughs> หมายถึงถั่วแระญี่ปุ่นนี่นะครับน้องพีทกำลังอ่านน้องพีทคุยกันก่อนคุยกันก่อนแล้วค่อยเก็บนะนี่พี่ดูต้นนี้เลยง่ายดีน้องพีทนี่
ครับ นี่เนาะ
นี่ไอเนี้ยเอ่อหมายความว่าเก็บเอาไปต้มเหรอน้องพีทหรือว่าเอาไปทำอะไร
เก็บเอาไว้ทำพันธุ์ครับ
อ๋อหมายความว่าที่เห็นมันมันเหลืองแล้วล่ะเพื่อนๆถ้าเก็บไปต้มนะหรือว่าเก็บไปทานเนี่ย
ไม่ได้แล้วแก่แล้วครับ
ไม่ได้แล้วเอาแก่แล้วอันนี้ก็คือน้องพีทเนี่ยจะเอาไว้ทำพันธุ์เนาะ
ใช่ครับ
ไว้ทำพันธุ์แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยคือ
เจ็ดสิบห้าแปดสิบวันแล้วครับ
ประมาณประมาณเกือบแปดสิบวันปกติแล้วห้าสิบห้าวัน
ห้าสิบห้าหกสิบห้าวันก็เก็บต้มขายได้แล้ว
เก็บต้มขายนะเพื่อนๆนะนึ่งขายต้มขายในในในห้างอ่ะพี่เห็นนะ
ใช่
กิโลหนึ่งนี่ห้าสิบหกสิบนะเด็กๆชอบกินนะ
ใช่ครับ
เด็กๆชอบอย่าว่าเด็กๆเลยเราเราผู้ใหญ่แล้วแก่แล้ว
อืม
<laughs> นี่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 เพื่อนๆน้องพีชเก็บละนี่นี่นี่ถั่วแระญี่ปุ่นเราก็คือเอาอย่างเงี้ยเราก็ไปตากแดดนิดนึงใช่ไหมพีท
ตักในร่มครับ
อ๋อตากเอาไปผึ่งลมว่างั้นเถอะ
ผึ่งลม
ผึ่งลมหลังผึ่งลมพักไว้สักประมาณอันนี้เอาประสบการณ์มาพูดเลยนะเพื่อนๆนะไม่มีทฤษฎีนะอันนี้ความเป็นจริงนะก็คือว่าน้องพีทจะเก็บไว้ประมาณกี่อาทิตย์เก็บไปแบบนี้แล้วอะ
สอง สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์ใช่ไหมสองอาทิตย์เสร็จจากนั้นน้องพีทก็
อ่า แบบนี้สองอาทิตย์ครับผมที่ยังไม่เหลือง
ในน้องพีทเก็บใส่มือมามาแบให้เพื่อนๆดู
แบบนี้ครับ แบบนี้สองอาทิตย์
อ๋อเก็บเยอะๆหน่อย
แบบนี้แล้วก็แกะเมล็ดออกได้แล้วครับนี่แบบนี้
อืมแกะเมล็ดออก
แกะแล้วก็หยอดได้เลยครับ
อ๋อก็คือหลังจากนี้อีกสองอาทิตย์นะตาก
ครับผม
ตากในร่มนะเพื่อนๆนะ
ครับ
นี่น้องพีทเก็บก็คืออันนี้อันนี้น้องพีทค่อยๆเก็บนี่หมายความว่ายังเก็บไม่ได้ทุกฝักใช่ไหม
ใช่ครับ
หุยเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยนะว่าอุ้ยทำไมลีลา <laughs> ลีลาคือพูดง่ายๆทั้งหมดเนี่ยน้องพีทมีทั้งหมดกี่ต้น
สิบสี่ต้นครับ
สิบสี่ต้นเพื่อนๆดูดินี่สิบสี่ต้นน้องพีทตอนแรกเนี่ยน้องพีทไปเอาพันธุ์มาจากไหน
ซื้อพันธุ์มาครับ
ซื้อพันธุ์มาเนาะ
ครับ
คือเราเราไปซื้อจากห้างนั่นแหละพูดง่ายๆตอนนั้นเขาขายสิบเม็ดเนาะ
สิบเม็ดสามสิบบาท
สิบเม็ดสามสิบบาทเพื่อนๆซองนึงอ่ะสิบเม็ดสามสิบแพงอยู่นะพีท
แพงครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเรารู้ว่าเราปลูกแล้วเราได้ขายเนาะ
ใช่ครับ
อะไรที่ไม่ได้ขายเราจะไม่ปลูกใช่ไหมพีท
ใช่ครับ
<laughs> คือพูดง่ายๆว่าตัวเนี้ย มีลูกค้าออเดอร์มา ลูกค้าบอกว่าทำไมไม่ปลูกทำไมไม่ปลูกคนนึงละจะกินคนนึงละจะกินเอ้าพอพูดคนนึงละคนนึงละมันก็คือหลายคนไงเพื่อนทีนี้เสร็จพอเราไป search ดูหรือว่าเราไปหาดูเมล็ดพันธุ์เขาอะแพงมากเนาะ
ใช่
ที่เราไปซื้อมานี่ก็คือสิบเม็ดนะเพื่อนๆนะ
อ่า นี่เหลือนี่คือรอให้เหลืองสักอีกหน่อยครับ ค่อยเก็บต่อ
อ่าเพื่อนๆอันเนี้ยน้องพีทเขาเหลือไว้เพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่แก่รออีกนิดนึงพอเริ่มเหลืองปุ๊บน้องพีทก็จะเก็บนะครับ
ครับ
นี่อ่าทีนี้น้องพีทตอนนั้นซื้อมาสิบเม็ดก็ปลูกไปรอบแรกน้องพีท
ได้แปดเม็ดครับ
เออมันขึ้นแค่แปดต้นมันไม่ได้หมายความว่าพันธุ์เขาไม่ดีนะพันธุ์เขาดีแต่เราดูแลเขาไม่ดีเนาะตอนนั้นน่ะเนาะ
ใช่ครับ
เวลาเราไม่พอนะครับทำห้องน้ำกันทีนี้เสร็จปุ๊บก็พอขึ้นแปดเม็ดก็ดูแลแบบเทวดาช่วยดูเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราอาศัยเทวดา <laughs> เวลาเราไม่มีเราก็ปล่อยเขาสุดท้ายขึ้นมาแปดต้นได้ทั้งหมดกี่ฝักตอนนั้น
สิบเก้า
เออดูสิเพื่อนๆสิบต้นได้สิบเก้าฝักโหดร้ายมากเทเทวดางานเขาเยอะนะ <laughs> งานนั่นเทวดาเยอะก็คือปลูกแล้วก็ปล่อยนะเพื่อนๆนะปลูกแล้วก็ปล่อยเขาขึ้นมาได้เป็นสิบเก้าฝักทีนี้เพื่อนๆสิบเก้าฝักอะน้องพีทตอนนั้นน่ะน้องพีทเอามาแกะแล้วได้เป็นเม็ดกี่เม็ด
สิบเก้าเหมือนกันครับ
อ้าวได้ได้มาสิบเก้าเม็ด
ครับ
สิบเก้าเม็ดน้องพีทก็เพาะอีกรอบใช่ไหม
พออีกรอบ
พักไว้สองอาทิตย์นั้นเพื่อนนะอย่างที่น้องพีทบอกเสร็จจากนั้นก็มาเพาะเพาะเสร็จได้มาทั้งหมด
ครับ สิบสี่ครับ
สิบสี่เท่าที่เห็นนี่แหละเพื่อนๆนี่สิบสี่เม็ดแต่รอบนี้เราเราไม่รบกวนท่านเทวดาละเราดูแลเองนะ <laughs> ดูแลแบบอินทรีย์นะเพื่อนๆนะปุ๋ยเอยฮอร์โมนเอยเราฉีดแบบที่เราทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆนะครับไปย้อนดูนะครับรบกวนไปย้อนดูเนาะฉีดทีนี้ก็มันก็จะได้ถามว่าดกไหมผมว่าพอสมควรนะได้อยู่ได้อยู่
ดูแลเอง พอสมควรครับ
นี่แต่เพียงแค่ว่ารอบนี้เอ่อสิ่งที่เขาต้องเผชิญอย่างมากเลยก็คือฝนเนาะพีท
ฝนครับ
แค่ไม่ตายนี่ก็รีบกราบที่ข้างร่องนี้ <laughs> กราบสักสามทีก็ขอบคุณนะพระพิรุณที่ยังเหลือให้ <laughs> ทีนี้ทีนี้เสร็จอ่ะเอ่อก็เหลือมาสิบสี่ต้นอุ้ยได้เยอะอยู่นะพีทแล้วลองเฉลี่ยไหมว่าต้นหนึ่งอ่ะมันได้กี่ฝักรอบเนี้ยยี่สิบฝักได้ไหม
ต้นหนึ่งยี่สิบกว่าประมาณยี่สิบฝัก
ประมาณยี่สิบก็แล้วกันเราใช้คำว่าประมาณเพราะว่าบวกลบนะเพื่อนๆนะบางต้นก็ไม่สมบูรณ์อาจจะได้น้อยบางต้นก็ได้เยอะนะครับประมาณอยู่ที่ยี่สิบฝักแล้วก็ฝักหนึ่งนี้ได้กี่เม็ด
มีทั้งหนึ่งเมล็ดสองเมล็ดเต็มที่ก็สามเมล็ดครับ
อ่าเฉลี่ยอยู่ที่สองเมล็ดดีกว่าไหมพีท
ใช่
อ่าเฉลี่ยยี่สิบฝักสองเมล็ดรอบนี้ต้นหนึ่งจะได้ประมาณสี่
สี่สิบเมล็ด
สิบเมล็ด <laughs> เพื่อนๆยิงตกคณิตศาสตร์เรามานั่งคิดกันนะ <laughs> ได้ประมาณสี่สิบเม็ดอ้าวสิบสี่ต้นตีแล้วรอบหน้าเราจะมีไอ้ถั่วแระญี่ปุ่นอย่างเงี้ยประมาณสี่ร้อยเกือบห้าร้อยต้นเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหทวีคูณเพื่อนๆทวีคูณถามว่าเอางกเหรอที่มาทำอย่างนี้งกเหรอ งกไม่งกก็คิดดูเหอะสิบเม็ดสามสิบใครจะอยากอยากลงทุนขนาดนั้นเราเพื่อนยิ่งในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับเงินเฟ้อนะตอนนี้เงินเฟ้อจากโควิดเสร็จมาสงครามสงครามแล้วเข้าภาวะเงินเฟ้ออะไรประหยัดได้ทำเองได้ทำนะครับนี่จาก แปดเมล็ดสิบเมล็ดในครั้งแรกนะครับพอต่อมาก็พอออกมาได้อ่ะพูดง่ายๆว่ารอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่น้องพีทที่เก็บอย่างเงี้ยรอบที่สอง
รอบที่สองครับ
การปลูกรอบที่สองเนี่ยครับผลผลิตจากรอบเนี้ยก็จะได้จากสิบเก้าเม็ดตอนนั้น
ใช่ครับ
สิบเก้าเม็ดตอนนั้นกลายมาเป็นสี่ร้อยเกือบห้าร้อยเม็ดในรอบถัดไปนะครับอันนี้อีกสองอาทิตย์น้องพีทก็จะปลูกละรอบนี้สี่ร้อย ห้าร้อยต้นโอ้โหทวีคูณนะน้องพีทนะ
ทวีคูณเลย
รอบหน้าขายได้แล้วเนาะ
ใช่
ขายได้แต่อาจจะไม่เพียงพอนั้นเพื่อนนะแต่ก็คือเราก็จะได้พันธุ์ที่เริ่มต้นจากสามสิบบาทตอนนั้นนะสิบเม็ดนะพีท
ใช่ครับ
สิบเม็ดตอนนั้นแล้วก็เราก็จะมีถั่วแระญี่ปุ่นในการที่ จะ ปลูกไว้ให้ลูกค้านะครับอย่างเพียงพอละรอบนี้นะฮะวันนี้นะครับคลิปก็ประมาณนี้นะน้องพีทนะ
ครับผม
ถั่วแระญี่ปุ่นที่จริงอ่ะพี่สัญญากับเพื่อนว่าจะไปดูกระหล่ำปลีใช่ไหม
ใช่
แต่ทีเนี้ยเขาโดนพายุฝนกระหน่ำ summer sale มากแต่ยังไงก็ยังสัญญาว่าถ้าถึงวันที่จะตัดกระหล่ำปีนะยังไงก็จะพาไปดูกระหล่ำปีกันว่าเขาผ่านมรสุมเผชิญใช้คำว่าเผชิญ <laughs> เผชิญอุปสรรค เราจะไปเรียกปัญหานะว่าฝนตกเยอะมากนะ <laughs> ฝนตกเยอะมากน้ำก็ท่วมนะคะน้าด้านหลังว่าพีทน้องพีทเป็นไงบ้างตายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับรื้อแปลงแล้วครับ
<laughs> หรือแปลงหมดแล้วนะครับก็คือสู้ฝนไม่ไหวนะครับแค่ฝนนี้ตายจริงนะฮะนี่ขนาดเราทำร่องน้ำอย่างดีนะครับแล้วก็ระบายน้ำอย่างดีแต่ด้วยที่ว่าเขาตกทุกวันนะพีทนะ
ใช่
เขาตกทุกวันแล้วก็ไม่มีแสงแดดไม่มีอะไรเลยติดติดกันเกือบเกือบสองอาทิตย์เพื่อนๆ คือพูดง่ายๆว่าถั่วแระญี่ปุ่นที่หลุดรอดนี้โอ้โหแบบ ยอมรับเลยว่าคุณทนมาก <laughs> คุณอดทนมากคนที่อดแล้วก็อะไรที่อดทนมากกว่านั้นคือพวกเรานะพีทนะ
คุณทนมาก
<laughs> เพื่อนๆจะบอกว่า คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมัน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 ก็ไม่ง่ายเสมอไปนะครับอุ้ยรอบนี้ดูดิ
เยอะมากเลย นี่สามเมล็ด เดี๋ยวเดี๋ยวไปคัดแยกใหม่ครับ
อ่า
ถ้าเหลือแล้วค่อยเอาออกอีกรอบนึง
น้องพีทก็จะไปคัดแบบเมล็ดรีบเมล็ดไม่รีบนะครับ เมล็ดไหนที่รีบก็ให้ไปก่อน <laughs> เมล็ดไหนไม่รีบก็ปลูก <laughs> วันนี้นะเพื่อนนะคลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับทำคลิปสั้นๆต่อไปนี้เราจะทำคลิปสั้นๆเอาไว้เพื่อนดูเป็นทีละอย่างทีละเรื่องทีละเรื่องนะพี่นะ
ครับผม
เราจะไม่แบบว่าอารัมภบทมากมาย <laughs> เพราะว่า บอกตรงก็เบื่อเอง <laughs> เบื่อเองแล้วก็คอนเทนต์ก็ตันนะครับอย่างนั้นคือเราจะไปทำอะไรให้มัน perfect กันละรอบนี้นะเราทำอะไรที่มันลวกๆแล้วได้ประโยชน์จริงจังดีกว่านะพี่เนาะ
ครับผม
วันนี้นะครับในตู้ของพีทนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะพวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้พวกท่านในสภาวะการภาวะเงินเฟ้อสงครามเพิ่งหายโควิดก็เพิ่งซาซาไปนะช่วงนี้นะยังไงขอให้ท่านมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะครับดูนะครับดูนะครับถั่วแระญี่ปุ่นยังสู้ชีวิตมาได้ขนาดนี้ <laughs> แล้วว่าเราจะ ไม่ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ยังไงนะครับ วันนี้นะครับเอ่อคอมเมนต์พวกเราได้นะพี่นะ
ครับผม
เออถ้าช่วงนี้นะไมโครโฟนไมโครโฟนก็พูดง่ายๆว่ายังหาไม่ได้ซ่อมไม่ได้แล้วแหละพูดง่ายๆก็เลยใช้มุกเดิมนี่แหละเนาะพี่เนาะทำเนาะอานุพิษลาเพื่อนๆหน่อยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ